สวัสดีค่ะ ทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอเป็นยังไงกันบ้างคะสบายดีกันไหมวันนี้รถนั่งอยู่ข้างนอกนะคะ ถ้าได้ยินเสียงรถผ่านไปผ่านมายังไง ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะ รถนั่งรอลูกสาวตื่นเนาะลูกสาวนอนนาน ไม่ใช่นอนนานนะ นอนนาน ก็เลยมานั่งทำคลิป อันนี้ก็หน้าสดนะจ๊ะทุกคน นะ วันนี้รถก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ มีคอมเมนต์ คอมเมนต์หนึ่ง ที่คอมเมนต์ว่ารถ คนไม่ทำงาน บางทีบางคลิปที่เขาเข้ามา เขาก็เหมือนแบบว่ามาให้กำลังใจ แล้วเขาก็เชิงเหน็บเชิงด่า แล้วบางคลิปเขาเข้ามา เขาก็เหมือนกับว่ามาเยาะเย้ย ก่อนจะเข้าไปรับฟังยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้โรสด้วยนะ ตัวนี้นะคะที่โรสเห็นก็คือว่า เห็นใต้ไลฟ์ที่โรสไลฟ์ วันนั้นเนาะเมียฝรั่งปะทะเมียไทยแตกต่างกันไหมมาคุยกันจ้าฟังรู้เรื่องทำไมถึงเลือกฝรั่งเมื่อวันที่สี่ กันยายนสองพันยี่สิบเอ็ดนะคะที่โรสไลฟ์นะ เขาก็เข้ามาทีหลังค่ะเขาไม่ได้อ่ามาในไลฟ์หรืออาจจะมาเฝ้าอยู่ในไลฟ์แต่ว่าไม่กล้าคอมเมนต์ ถ้าคอมเมนต์ก็กลัวแบบ เพื่อนๆพี่ๆที่เป็น เอฟ ซี แฟนพันธุ์แท้ของโรสอยู่แล้วอ่ะเขาเขาอยู่ในนี้กลัวกลัวเขาลุมหรือยังไงไม่รู้เขาก็มาคอมเมนต์ทีหลังหลังจาก ที่ไลฟ์เสร็จนะเขาก็มาคอมเมนต์เลย <laughs> ตรงนี้เนาะเขาก็บอกว่าคนไม่ทำงาน เออรถก็พูดอยู่ว่ารถไม่ได้ทำงานนะเออ คือรถไม่ได้ทำงานแต่ว่าคุณหารู้ไหมว่าที่รถบอกว่ารถไม่ได้ทำงานอ่ะ คือรถไม่ได้ออกไปทำงานข้างนอกแต่รถทำงานใน YouTube ใน YouTube มันคืองานของรถ รถมีรายได้ของรถทุกเดือน อันนี้มันก็คืองานของรถป่ะ พี่ๆหลายคนหรือแฟนพันธุ์แท้ของโรส เอฟ ซี ของเมรีน่าที่เข้ามารับฟัง ขอคอมเมนต์ด้วยนะคะคนละคอมเมนต์ว่า YouTube ที่รถทำเนี่ย แล้วรถสร้างรายได้แล้วมันมีโฆษณาเข้า แล้วรถได้รายได้ของรถทุกเดือน จาก Google AdSense จ่ายให้รถ อันนี้รถทำงานหรือเปล่า แล้วอีกอย่างหนึ่ง รถหันมาลงคลิปแค่ สี่วันเท่านั้น ต่ออาทิตย์แต่ก่อนรถลงคลิปทุกอาทิตย์จริงไหม แล้วทำไมรถหันมาลงแค่ สี่วันต่ออาทิตย์ รถรับจ็อบของรถต่างหากแต่รถไม่อยากเป่าประกาศว่า รถรับจ็อบ แล้วรถไม่ได้ไปทำงานนอกบ้านนะทำงานอยู่ในบ้าน อันนี้รถก็ได้เงินของรถต่างหาก บางครั้งรถพูดไปก็หาว่ารถพูดมาก หาว่าอวด เมียฝรั่งมักอวดอย่างงู้นอย่างนี้ เออ เวลาเราไม่พูดก็หาว่าเราขี้เกียจทำงาน เกาะฝรั่งกิน ขยันปั๊มลูกเลี้ยงลูกอยู่บ้าน อย่างนั้นอย่างนี้ เข้าใจนะคะว่าทุกคนน่ะมีความคิดที่ไม่เหมือนกัน บางคนคิดต่ำ บางคนคิดสูง บางคนอยู่ระดับปานกลาง คือรถเข้าใจนะ รถถึงไม่บล็อกไง หลายๆคอมเมนต์ที่แย่ๆเข้ามา รถไม่บล็อกนะทุกคน พี่ๆหลายคนบอกว่า โอ๊ย ฉันเห็นคอมเมนต์แล้วแกบล็อกไปเลยว่ะ แกจะเก็บไว้ทำไม ช่องพี่อะ ไอ้คอมเมนต์แย่ๆ พี่บล็อกหมดเลยนะ รถไม่ได้บล็อกนะคะ รถไม่บล็อก คุณอยากเข้ามาด่า คุณอยากเข้ามาเขียน คุณเข้ามาค่ะ ถ้ามี เอฟ ซี หรือแฟนพันธุ์แท้ที่เขารักโรส ที่เขารักเมลีน่า เขาจะคอมเมนต์ตอบกลับให้คุณเอง รถไม่ต้องไปไฟท์ รถไม่ต้องไปด่าคุณ ให้มันเสียเวลา วันนี้ที่รถออกมานั่งพูด มานั่งทำคลิป รถอยากจะมาแจง และอยากจะมาพูดกับเพื่อนๆ ที่คอยสนับสนุนรถอยู่ ว่า รถสร้างรายได้จาก YouTube นี่คืองานของโรสไหม รถมีรายได้จาก YouTube นี่คืองานไหม และอีกอย่างหนึ่งแต่ก่อนอ่ะ รถลงคลิปของรถทุกวัน แล้วรถหันมาลงคลิปแค่ สี่วันต่ออาทิตย์ รถมีจ็อบของรถต่างหาก แล้วรถก็ได้เงินเยอะด้วย <laughs> แล้วงานเลี้ยงลูก ลูกของโรสเนี่ยยังไม่ถึงสองขวบเลย อันนี้มันคืองานของโรสไหม โรสอยู่บ้าน โรสทำงานบ้าน ทำกับข้าวให้สามี ดูแลสามี ห่อข้าวให้สามีไปกินที่ทำงาน อันนี้มันคืองานของโรสไหม เออ แล้วสามีโรสเนี่ยไม่อยากให้ออกไปทำงานนอกบ้าน เพราะว่าลูกยังไม่ถึงสองขวบ ถ้าเอาไปฝากเขาเลี้ยงที่ daycare ในตัวเมืองนะ รถอยู่ในตัวเมือง วันละ หนึ่งร้อยแปดสิบ ถึง สองร้อย เหรียญต่อวัน สองร้อย เหรียญต่อวัน เออ ถ้าคิดเป็นเงินไทยอ่ะ ตกวันละ หกพัน กว่าบาทเลยนะ <laughs> ซึ่งเอามานั่งเปรียบเทียบแล้ว ถ้าโรสไปทำงานนอกบ้าน โรสได้วันหนึ่งอะยังไม่ถึงวันละร้อยแปดสิบเหรียญเลย สามีต้องมาออกช่วยกันคนละครึ่ง แล้วโรสจะออกไปทำงานนอกบ้านให้มันเหนื่อยทำไม ทำไมไม่ทำงานในบ้าน ดูแลลูก ดูแลสามี แล้วยังได้ทำ YouTube มีรายได้ และได้รับจ็อบต่างหาก แล้วก็มีรายได้จากสองทาง สามทางจากสามีให้อีก <laughs> สรุปแล้วโรสได้เงินสามทางนะจ๊ะ แล้วโรสจะออกไปทำงานนอกบ้านทางเดียวทำไม ให้เหนื่อยเปล่าๆ ทำงานแปดชั่วโมง สิบชั่วโมง กลับมาบ้านก็เหนื่อยแล้ว ไม่ได้ทำกับข้าวให้สามี ไม่ได้ทำกับข้าวให้ลูก ไม่ได้อยู่กับลูก ไม่ได้ทำงานบ้าน ผ้าก็ไม่ได้รีด ไม่ได้ดูแล take care ใครเลย บ้านก็คงจะรกน่าดูเลยเนาะ อ่า YouTube ก็ไม่ได้ทำ แถมยังเอาเงินทำงาน เอามาจ่ายค่าเลี้ยงลูกดีแคร์อีก <laughs> หัวสมองค่ะ มีหัวสมองคิดแป๊บนะคะ อ่ะ การใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ อย่าเอาไปเปรียบกับประเทศไทยนะคะ เพราะค่าครองชีพมันไม่เหมือนกัน แล้วโรสจะเพิ่มภาระให้สามีโรสทำไม แล้วบ้านที่พวกโรสอยู่เนี่ย สามีเช่าเขานะ แล้วเขาเพิ่มค่าเช่าขึ้นมาแล้ว แล้วสามีจะต้องจ่ายค่ารถให้รถด้วย ทุกเดือน แล้วไหนจะต้องจ่ายค่าโทรศัพท์ใหม่ให้โรสอีก ผ่อนค่าโทรศัพท์ใหม่ให้โรส แล้วไหนจะต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าบิลโทรศัพท์ เพิ่มภาระให้สามีทำไมอ่ะ ทำไมไม่ช่วยกันคิด ทำไมไม่ช่วยกันทำ โรสไม่ใช่คุณนะ โรสอาจจะรู้จักคุณนะ แต่โรสไม่ได้ใส่ใจไง เออ คุณก็เคยมีสามีมา สามีคุณก็อาจจะทิ้งคุณ แล้วลูกคุณก็คงจะโตเป็นสาวขึ้นมานิดนึงแล้ว นะ แล้วคุณก็อาจจะได้ออกไปทำงานเอง แต่ก่อนคุณไม่ได้ทำงานเขาเลยทิ้งคุณไปมีคนใหม่ หรือคุณอยู่กับเขาแล้วเขาไล่คุณให้ไปทำงาน แล้วเอาเงินมาจ่ายค่าเช่าบ้านด้วยกัน ใช่ไหม นะ ตรงนี้นะคะ โรสไม่อยากจะไปยุ่ง ไปเสือก ไปเผือก เรื่องของคุณ เพราะว่าโรสรู้จักคุณอยู่ คุณเคยมานั่งพูดมานั่งอยู่ในไลฟ์สดโรส แล้วก็มาระบายให้โรสฟัง โรสจำคุณได้ แต่โรสไม่อยากจะพูดให้คุณเสียหาย แต่ในวันนี้ที่โรสมาเห็นคอมเมนต์ของคุณ คุณยังไม่ให้เกียรติโรสเลย ทั้งๆที่คุณรู้จักโรสมานาน ทั้งๆที่คุณเห็นโรสมานาน คุณยังมาคอมเมนต์แย่ๆ แล้ว <laughs> วันที่โรสโพสต์ คุณก็ไปลบเพื่อนออกจากเฟซ มันเลยทำให้รู้ว่ามันเป็นคุณ เออ ช่องรันอ่ะ มันเป็นคุณ นะ มันตามหากันไม่ยากนะ ตรงเนี้ย โรสถึงไม่แบบ คุณจะมาพูดอะไรก็แล้วแต่ ในไลฟ์โรส ในใต้คลิปโรส โรสไม่เคยคิดจะเอาเรื่องของคุณไปนั่งพูดนะ โรสให้เกียรติ เอฟ ซี ของโรสอยู่เสมอ แต่ในเมื่อคุณมาคอมเมนต์แบบนี้ โรสก็เลยต้องมานั่งพูด ในจุดที่แบบว่า เอ่อ มันเป็นของคุณนิดนึง แต่โรสไม่ได้พูดออกหมดนะ โรสแค่พูดออกมานิดนึง นิดนึง เท่านั้น ว่าโรสไม่เหมือนคุณ โรสเลี้ยงลูกอยู่ที่บ้าน โรสยังรู้จักหาเงิน ไม่ได้แค่มีหน้าที่เลี้ยงลูกอยู่ที่บ้าน เฉยๆ ไม่ได้อยู่แค่หน้าเดียว โรสยังรู้จักหาเงินใน YouTube หาเงินรับจ็อบต่างหาก สามีก็ให้ ตรงนี้แล้วโรสก็ไม่อยู่เป็นภาระของสามี ช่วยหากันคนละทาง เรารู้ว่าเราไม่ได้ออกไปทำงานนอกบ้าน ตากตำเหมือนเขา เราอยู่ที่บ้าน เราก็ต้องช่วยเขา ภาระมันหนักอยู่แล้วที่เขารับมา เราก็ต้องดึงออกมาสักหน่อยนึง เพื่อมันให้มันเบาขึ้นมาสำหรับสามี คุณทำหรือเปล่า ถ้าคุณทำสามีคงไม่ทิ้งคุณไปมีคนใหม่หรอกเนาะ แล้วลูกที่กำลังจะโตเป็นสาวอย่างเงี้ย คุณมีความรู้สึกยังไงหลังจากสามีทิ้งแล้วคุณต้องไปหาทำงาน แล้วคุณต้องมานั่งพูดว่า สามีไม่ให้เงินสักแดงเดียว สามีไม่รับเลี้ยง ขึ้นศาลไม่มีเงินจ่ายค่าทนาย อันนี้ยังไม่หมดนะเกี่ยวกับคุณเนี่ย เออ รู้แค่นี้พอนะคะ ท่านผู้ชม เพื่อนๆทุกคน ที่เข้ามารับฟัง พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามารับฟัง ถ้าเจอคอมเมนต์แย่ๆ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณรู้สึกว่าแย่ คุณรู้สึกว่าไม่อยากทำคลิปต่อนู่นนี่นั่น อย่าไปให้ค่า อย่าไปให้ราคามันเลยค่ะ เพราะคนที่เขามาคอมเมนต์น่ะ เขาอาจจะไม่ได้เท่าคุณก็ได้นะ ก็ให้ดูเอาก็แล้วกัน วันที่ที่โรสพูดตอนเนี้ย ให้โรสเปรียบเทียบให้ฟังวันเนี้ย เขาได้เท่าโรสไหม เออ หรือโรสได้เท่าเขาไหม หรือลงไปต่ำกว่าเขา เขามีชีวิตที่สูงกว่าโรสไหม หรือว่าโรสมีชีวิตที่สูงกว่าเขาหรือต่ำกว่าเขา คิดเอาก็แล้วกันนะคะ ทุกคนเปรียบเทียบเอา คิดเอาก็แล้วกัน ทุกคนที่เข้ามาฟังโรสรู้ว่าทุกคนบรรลุนิติภาวะแล้ว ทุกคนสามารถคิดได้แล้ว ทุกคนมีครอบครัวแล้ว นะ <laughs> โรสไม่โกรธไม่เคืองนะ กับคอมเมนต์ที่บอกว่าคนไม่ทำงาน ถ้าคุณยังทำงานวันนี้ คุณลองหันกลับไปคิดเมื่อปีที่แล้ว หรือปีกว่าๆเนี้ย คุณไม่ได้ทำงานสิ ถ้ามีคนมาว่าคุณแบบนี้ คุณมีความรู้สึกยังไง แล้วคุณไม่รู้เลยว่า ไอ้คนที่คุณมานั่งคอมเมนต์ว่าเป็น อ่า เกรียนคีย์บอร์ดว่าเขาอย่างเงี้ย เอาตามอารมณ์คุณมาด่าเขาอย่างเงี้ย เอามาลงที่ฟาดที่คนอื่นนะ เอาหาง หางเหี้ยๆมาฟาดที่คนอื่นเนี่ย นะ คุณไม่รู้เลยว่า เขานั่งพูดอะ เออ ว่าเขาไม่ได้ทำงาน เขาพูดออกมาหมดไหม คุณก็น่าจะคิดได้นะ เออ มันนั่งทำ YouTube กูเข้ามากูก็เจอ อ่า โฆษณามัน เออ มันมีโฆษณา นั่นก็แสดงว่ามันสร้างรายได้จาก YouTube แล้ว มันต้องได้ อ่า เงินรับเงินเดือนจาก YouTube แล้วรถไม่พูดอีกอย่างหนึ่งคือว่า รถรับจ็อบ ต่างหาก แล้วรถได้เงินเยอะด้วย อ่ะ สามีรถรู้ สามีรถปล่อย สามีรถบอกว่า โอเค มัน มันเป็นคือ skill ของเธอ เขาบอกอย่างเงี้ย มันคือ skill คือประสบการณ์ของเธอ รถบอกแกเลยว่า skill ของฉัน มันจะไม่ตายไปกับฉัน มันจะต้องไปอยู่ช่วยเหลือคนอื่น เขาให้เงินรถนะ เขาจ่ายเงินให้รถทุกคนนะ คนไหนที่รถแนะนำอ่ะ เขาจ่ายเงินให้รถทุกคนนะคะ รถได้เงินนะจ๊ะ ได้มากกว่า YouTube ด้วย แต่รถเลือกที่จะทำ YouTube ด้วย ทำตรงนี้ด้วย แล้วสามีรถให้ด้วยนะ สามีรถยื่นให้เลย ไม่ต้องแบมือขอค่ะ ไม่ต้องแบมือขอ นะ คุณอาจจะแบมือขอเงินสามีนะ สามีถึงทิ้งไปเอาคนใหม่อะ ใช่ไหม เพราะคุณไม่ทำงาน แต่รถอะ ไม่ต้องแบมือขอสามีนะจ๊ะ สามียื่นให้เลย รถได้เงินสามทางนะ วันนี้ก็อยากมาบอกไว้แค่นี้ละจ้ะ โอเคนะคะทุกคน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้โรสด้วยนะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า จะมีอะไรมาแชร์นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์ทุกการติดตามทุกกำลังใจ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย